เรื่องเล่า หลวงพ่อคูณ ธุดงค์ป่าพญาไฟ ปราบผีดิบกระหายเลือด กลางป่าพญาไฟ เมื่อราว 80 ปีก่อน มีตำนานเล่าขานถึง ผีดิบกระหายเลือด ที่ออกอาละวาดจับชาวบ้านมากัดกินและดูดเลือดในยามค่ำคืน พวกมันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นพวกนักเลงไสยศาสตร์ สายดำที่ร่ำเรียนวิชาแปลกประหลาด และสุดท้ายคุมไม่อยู่ วิชานั้นย้อนกลับกลืนกินร่างของพวกมันเอง จนกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คน ไม่ตาย แต่ก็ไม่ใช่ผู้มีชีวิต ว่ากันว่า ป่าพญาไฟ เป็นป่าต้องห้าม เต็มไปด้วยอาถรรพ์ ผู้ใดก็ตามที่เข้าไปโดยไม่มีของขลังหรือบุญบารมีคุ้มครอง มักไม่รอดกลับมา ทว่าในยุคนั้น หลวงพ่อคูณก็ยังเป็นพระหนุ่ม กำลังธุดงค์แสวงบุญ ได้เดินทางมุ่งหน้าสู่ป่านี้ด้วยจิตมุ่งมั่น หลวงพ่อ หลวงพ่อครับ อย่าเข้าไปในป่าพญาไฟเลยนะครับ ข้างในมีผีดิบ ชาวบ้านพยายามเตือนท่าน หลวงพ่อคูณเพียงยิ้มแล้วกล่าวเสียงเบาๆว่า ถ้าผีมันมีจริง กูจะเข้าไปเทศน์ให้มันฟังเอง พวกมึงบ่ต้องห่วงกูดอก ท่านพูดออกมาเป็นภาษาอีสาน คืนนั้น ท่านเดินลึกเข้าไปในป่า ขณะนั้นเอง เสียงกรีดร้องของผู้คนดังก้องจากหมู่บ้านไกลป่า แว่วมากับสายลมเย็นยะเยือก หลวงพ่อคูณหยุดเดิน ตั้งสติและเพ่งกระแสจิต ฟังให้แน่ใจ ช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับ เสียงชายหนุ่มคนหนึ่งร้องลั่นจากทุ่งหญ้าริมป่า ท่านเร่งฝีเท้า เข้าไปดู สิ่งที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ ชายหนุ่มร่างกายซีดเผือก ตัวสั่นเทา ถูกบางสิ่งค่อมร่างดูดเลือดจากซอกคอ เงาร่างสูงใหญ่ผอมแห้ง ผิวหนังแตกระแหงเหมือนศพแห้ง ตาแดงก่ำ มันเงยหน้าขึ้นจากเหยื่อ เลือดไหลย้อยจากปาก แสดงเขี้ยวยาวแหลมคม หลวงพ่อคูณตั้งจิตมั่น ชูมือขึ้น พร้อมบริกรรมคาถานะโมพุทธายะ ทันใดนั้น แสงสีทองเปล่งออกจากร่างท่าน ผีดิบร้องโหยหวนก่อนกระโจนถอยหลัง แต่มันไม่ได้หนีไป มันหัวเราะเยาะท่าน พระหรือจะทำอะไรกูได้ วิชาที่กูเรียนมา มันเหนือล้ำกว่าเวทมนต์ของพระเสียอีก ฮ่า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 ผีดิบตัวนั้นกางกรงเล็บหมายจะพุ่งเข้าใส่ แต่หลวงพ่อคูณไม่สะทกสะท้าน ท่านก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและสองก้าว พลางเอ่ยเสียงดังๆ ว่า วิชาใดที่ผิดทาง ก็บ่มีทางอยู่เหนือพุทธคุณได้หรอก มึงลองเบิ่ง หลวงพ่อพูดเป็นภาษาอีสาน ท่านจับลูกประคำในมือ ปลุกเสกด้วยพลังจิต ก่อนสะบัดออกไป ลูกประคำพุ่งเข้ากระแทกกลางหน้าผากของผีดิบ เสียงดังเปี้ยง แสงสีทองแผ่กระจายออก ผีดิบกรีดร้องลั่น ร่างของมันไหม้เป็นเถ้าถ่าน มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มันพยายามจะหนี แต่ร่างของมันกลับถูกพลังพุทธคุณแผดเผา สุดท้ายมันกรีดร้องอีกครั้ง ก่อนที่ร่างทั้งหลายจะมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน หลวงพ่อคูณหลับตา ตั้งจิตแผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณที่หลงผิด ก่อนจะเดินทางกลับหมู่บ้าน หลังจากวันนั้น ผีดิบในป่าดงพญาไฟก็หายไป ชาวบ้านไม่ต้องหวาดกลัวอีกต่อไป ตำนานของหลวงพ่อคูณปราบผีดิบจึงถูกเล่าขานสืบต่อมา เป็นเครื่องเตือนใจว่า ผู้ใดที่หลงผิดในไสยศาสตร์สายดำ สุดท้ายอาจพบชะตากรรมที่เลวร้าย และไม่มีอะไรอยู่เหนือพุทธคุณได้ คำพูดสุดท้ายของท่าน กูบ่ได้ฆ่ามัน แต่มันเผาตัวเอง เพราะกรรมมันย้อนกลับหาตัวมันเอง นี่คือคำพูดสุดท้ายที่หลวงพ่อคูณกล่าวไว้ ก่อนท่านจะออกธุดงค์เดินทางต่อไปสู่ดินแดนอันไกลโพ้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ